สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับแจ๊ส JazziiMe นะคะสำหรับวันนี้นะคะแจ๊สจะทำเป็น makeup tutorial เกี่ยวกับการทาอายแชโดว์นะคะ ซึ่งจะมีลุคแบบใช้อายแชโดว์1สี 2 สี 3 สี แล้วก็ 4 สีนะคะ เพื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆในการเอาไปแต่งตากันนะ อันนี้มันจะเป็นพื้นฐานเฉยๆ จะต้องบอกก่อนว่าแจ๊สอะไม่ได้แต่งหน้าเก่งขนาดนั้น แต่ว่าก็เอาจากประสบการณ์หรือว่าเอาจากการที่แจ๊สแต่งหน้ามาทุกวันมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าเทคนิคที่จะใช้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ลุคแรกเลยนะคะ แบบที่ใช้อายแชโดว์สีเดียว เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะ การลงอายแชโดว์สีเดียวนะคะ จะค่อยๆลงนะคะ จากมือเบาๆ แล้วก็ค่อยลงให้มันไล่สีเข้มขึ้นนะ จะใช้หัวแบบนี้นะคะ เราแตะๆที่อายแชโดว์เราก็เคาะๆออกนะคะ เราจะลงครั้งแรกให้มันทั่วเปลือกตานะ ลงเบาๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยออกไป พยายามอย่าให้เขาแบบเป็นเส้นนะ ถ้ามันเป็นเส้นบางทีอะโอเคมันก็คงได้แหละ แต่มันจะดูไม่สวยไง มันจะดูแบบเหมือนเราเก็บงานไม่ละเอียด เสร็จแล้วเราก็ลงเพิ่มนะคะ ตรงพับชั้นตานะ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ การลงอายแชโดว์สีเดียวอะคือข้างนอกมันจะฟุ้งๆ ส่วนตรงพับชั้นตาหรือว่าตรงช่วงเนี้ยเส้นขอบตาเราจะทำให้มันเข้มๆหน่อยนะคะ มันจะได้แบบ feel ที่ ฟุ้งๆนัวๆละมุนละมุนค่ะใช้แป้งหัวแบบนี้นะคะ คือมันจะกำหนดแบบทิศทางของที่เราจะลงได้ดีมากขึ้น แล้วก็ลากมันออกไปข้างนอกนะคะ นี่ เราก็จะเริ่มมีหางตาที่แบบมันเฉี่ยวขึ้น แล้วก็ลงใต้ตาด้วย ให้มันบรรจบกันอย่างนี้นะคะ เห็นป่าวว่าตรงนี้มันจะมีแบบลากเป็นเส้นเนาะ แล้วมันจะบรรจบกันตรงนี้พอดี เราอาจจะลงตรงหัวตาอีกนิดนึง ใช้สีเดิม ใช้สีเดียวนี่แหละ จากนั้นก็อาจจะใช้แป้งหัวตัดนะคะ แบบนี้นะ ก็จิ้มเขาลงไปเหมือนเดิมค่ะ เบาๆ เคาะออกแล้วก็ เล็งตรงหางตาไว้ เหมือนกรีดเป็นหางตาออกไป เราจะเริ่มจากแบบตรงขอบตาดำนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ลงอายแชโดว์นะ ส่วนนั้นเนี่ยคือลงแล้ว สังเกตว่าตาเราจะมีมิติมากขึ้นนะคะ ลงอายแชโดว์สีเดียวเนี่ยแหละง่ายๆเลย บางทีจะแบบรีบๆจะก็ลงอายแชโดว์สีเดียว ถ้าใครอยากให้แบบเหมือนวิ้งตามันเข้มขึ้นก็ วิ้งไปได้เพิ่ม ทีนี้ถ้าใครอยากได้ตามันชัดขึ้นก็ลงอายไลเนอร์ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะไม่ลงนะแต่ว่ามันโอเคละ ความเข้มความเบา ความอ่อน ความเข้มอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถจัดการเองได้เลยนะ แต่ว่าจะขอแนะนำให้เริ่มต้นจากลงเบาๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมือให้เขาแบบตรงพับชั้นตานะ แล้วก็ค่อยๆไถเขาขึ้นไป แล้วมันจะแบบละมุนขึ้น เดี๋ยวจะลองลงให้ดูอีกข้างแล้วกันนะ เหมือนเดิม ใช้แป้งหัวพุ่มแบบนี้ แตะๆแล้วก็เคาะนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตานะ เกลี่ยเขาขึ้นไปเลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้นะ ก็เริ่มมาลงที่พับชั้นตานะคะ แต่ครั้งเดียวอ่ะ เราก็แบบค่อยๆถูไปมา มันก็จะเข้มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็วาดมันออกไป ให้มันเป็นสามเหลี่ยมหน่อย ตาเราจะได้ดูยาวๆค่ะ ถ้าเห็นว่ามันเป็นเส้นใช่ป่ะ เราก็ blend เขาให้มันแบบเข้ากันนิดนึง blend ออกนะคะ blend ออก
เสร็จแล้วทีนี้ก็จะใช้แป้งหัวตัดเหมือนเดิมนะคะ ลากจากขอบตาดำเนาะ แล้วก็ออกไป แบบนี้นะ ค่อยๆลากให้เขาแบบ มาเชื่อมต่อกัน แล้วส่วนไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเขาไม่เข้ากันเราก็ blend เขาค่ะ ทำจนกว่าเราจะพอใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงข้างล่างนี้นะคะ ให้เขาเชื่อมกับข้างบนนะ แล้ววันนี้ก็จะเสร็จลุคแรกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบเป็นมือใหม่อ่ะ แล้วยังแต่งไม่ค่อยเก่งก็สามารถใช้อายแชโดว์แค่สีเดียวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นลุคที่2นะคะ ที่ใช้อายแชโดว์แค่2สี จะใช้สีนี้กับสีนี้นะคะ เพื่อสร้างมิติให้ดวงตานะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มใช้สีนี้ ทาเบาๆให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกไป เกลี่ยออกไปที่หางตานะ แล้วก็ใต้ตาค่ะ เราจะสังเกตว่ามันจะมีแบบเส้นตรงตาตรงนี้นะ เป็นแบบสามเหลี่ยมอะค่ะ เราก็ระบายไปตรงนั้นได้เลย แล้วก็ด้านบนพับชั้นตานะคะ จะใช้แปรงแบบพุ่มนี้นะคะ พุ่มเล็กๆ หัวสั้นๆ แตะเบาๆนะคะ แล้วก็มาที่หัวตา หัวตาเราจะแค่ตรงนี้นะ ที่มันเป็นสามเหลี่ยมตรงหัวตาเนี้ย แค่นี้ แค่ตรงนี้พอ แล้วก็หางตาก็จะแค่นี้เหมือนกัน เราจะไม่ไปยุ่งกับตรงกลางตานี้นะคะ เพราะว่าเราใช้สีเข้มอะเพื่อสร้างมิติให้ดวงตานะ แล้วก็เบลนตรงนี้ค่ะ ให้เขาแบบฟุ้งๆหน่อยเชื่อมกัน ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ก็ใช้แปรงหัวตัดเหมือนเดิมนะคะ จิ้มสีที่เข้มกว่า กรีดเป็นเส้นบางๆนะคะ ออกไปจากขอบตาดำนะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเส้นมันไม่คมอ่ะเราก็ใช้ นิ้วนะคะในการกรีดให้มันแบบดูคมขึ้น ถ้าใครอยากลงหางตานิดนึงอ่ะเป็นการเปิด ให้ตามันยาวขึ้นก็ลงแบบนี้นะคะ จากกึ่งกลางตานะแล้วก็ ทำมันตรงๆไปจะไม่ชิดตรงนี้นะคะ จะเปิดตรงๆออกไปเพื่อให้ตรงเนี้ย หางตา มีช่องว่าง พอมันเป็นแบบมุมแบบเนี้ยตาเราจะดูโตขึ้นจะดูเปิดขึ้น นี่นะคะก็จะเป็นลุคที่เราใช้อายแชโดว์แค่2สีนะคะก็คือสีเข้มกับสีอ่อนทีนี้อายแชโดว์3สีอ่ะมันก็จะไม่มีอะไรยากเลยค่ะเราก็แค่เพิ่ม glitter ลงไปเพื่อให้ตามัน pop up ขึ้นมานะคะส่วน glitter เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราเลือกได้เลยว่าเราอยากได้สีไหนนะจะใช้สีนี้นะคะ แตะเบาๆพอนะเพราะว่า glitter เขาอะแน่นมากอันนี้ก็จะถือว่าเป็นทาอายแชโดว์3สีเลยนะคะ แตะเขาเบาๆตรงนี้ ตรงกลางตา ไม่ต้องไปหัวตาหางตานะ แค่นี้เลยมันก็จะป๊อปขึ้นมาละอีกข้างหนึ่งนะ แค่นี้ตาก็จะมีมิติขึ้นมากแล้วค่ะ ส่วนแบบอายแชโดว์4สีนะคะอันนี้คือแบบแล้วแต่ว่าใครจะทำหรือไม่ทำนะคือปกติแจ๊ก็ใช้แค่3สีนี่แหละมากกว่านี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรตรงไหนแล้วอะเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่4สีเนี่ยเขาก็อาจจะใช้สีที่มันแบบสว่าง อาจจะมาลงตรงนี้นะหรือตรงนี้หรือว่าเขาอาจจะใช้สีที่เข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะเพื่อว่าสร้างมิติให้กับดวงตาโอเคนะคะลุคสุดท้ายนะคะจะเป็นการใช้อายแชโดว์ทั้งหมด4สีนะซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะมีลูกเล่นที่แบบใช้สีอื่นสีต่างๆได้ที่อาจจะไม่ใช่สีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเจ๊จะทำเป็นไอเดียให้ดูนะเจ๊จะใช้ palette เดิมค่ะเจ๊คิดว่าเจ๊จะใช้สี1 2 3 4แต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะเดี๋ยวมาเริ่มจากสีแรกนะคะจะใช้สีนี้ ทาลงเป็นเบสที่ตานะคะ ทาให้ทั่วเลยนะเสร็จแล้วจะใช้สีชมพูสีอ่อนๆอันนี้นะคะ ทาให้มันฟุ้งๆขึ้นไป แบบนี้ เพราะว่าสีชมพูเนี้ยมันค่อนข้างที่จะอ่อนมากแจ๊ดก็เลยจะต้องทาสีสว่างเพื่อให้สีชมพูชัดขึ้นนะคะแล้วแจ๊ดก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ แปรงหัวพุ่ม ลงที่หางตานะ ลงเลยลงมาเลยค่ะ ให้ตรงถุงตาตรงนี้เลย คือปกติจะลงแค่ตรงนี้ใช่ไหมแต่อันนี้เราจะลงมาถึงตรงนี้เลย เสร็จแล้วทีนี้จะใช้สีนี้นะคะเป็นชมพูน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ทาที่พับชั้นตา จริงๆแล้วอาจจะใช้สองสีนี้ผสมกันก็ได้นะคะเพื่อทำให้สีมันอะเข้มขึ้น เราจะใช้สีไหนดีระหว่างสีนี้กับสีนี้ สีนี้ละกัน แปรงพุ่มเล็กนะคะ แต่ เพื่อเพิ่มมิติให้เขานะคะ คือที่ใจไม่ใช้สีเนี้ยเพราะว่ามันติดน้ำตาลมากเกินไป แต่สีเนี้ยจะเป็นแบบโทน cool มากกว่า อันนี้มันติด warm มากเกินไปนะคะ ที่หัวตานะคะ แล้วก็พับชั้นตาเหมือนเดิม เราจะไม่ยุ่งกับตรงกลางตาเลยนะ ให้เขาเป็นสีอื่นไปนะคะ แล้วก็วาดเส้น liner ค่ะ ใช้แป้งหัวตัดเหมือนเดิม ลืมเคาะ เห็นไหม พอลืมเคาะมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะตก ตรงนี้ถ้าใครแบบจะใช้อายไลเนอร์ก็ได้นะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกที่เข้มขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าใครชอบความละมุนละมุนธรรมดาก็ใช้อายแชโดว์เป็นอายไลเนอร์ก็ได้ ขอเพิ่ม มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะค่ะ เพราะว่าใต้ตาก็วาด ถ้าใครอยากให้มี dolly eye ก็วาดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราใช้ประมาณ3สีนะ ถ้าไม่นับสีขาวนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้ glitter เลือกเลยว่าอยากได้สีไหน เอาเป็นว่าใช้สีชมพูนี้นะคะ shimmer ค่ะ ใช้สี shimmer แล้วก็ลงที่ dolly eye ด้วย แล้วก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับการทาอายแชโดว์ทั้งหมด4สี แต่ว่าโดยปกติแล้วอะแจ๊ก็จะใช้แค่3สี วันธรรมดาอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้สีหรือ2สี แต่ว่าวันที่ไปออกงานแจ๊ก็จะใช้ทั้งหมดประมาณแบบ3สีนะคะ เพื่อที่จะ pop up ให้กับดวงตานะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้มันมีความแบบตามันคมเข้มขึ้น เพื่อนๆก็สามารถใช้อายไลเนอร์นะคะ ที่เป็นสีดำหรือว่าน้ำตาล กรีดเพื่อเพิ่มความคมให้กับลุคนั้นได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับ tutorial นี้นะคะแจ๊ก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้จะสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะคะ ยังไงจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JazziiMe ไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์บอกแจ๊ได้นะแจ๊จะได้เอาไปลองค่ะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย